เอ้า บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ๋ย พอมันเงียง สวัสดีครับ อุ๊ยตาย คือมาเป็นจั่งซี้ ถ่ายทางนอนบ่ได้แหม ต้องได้ถ่ายทางตั้ง เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้หิมะกำลังตกใหม่ๆก็เลยออกมา อ่า ออกมาน่ะถ่ายหิมะกำลังตกให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วจะออกมาถ่ายอีกเวลาหิมะมันตกลงเยอะๆ ลงหิมะลงมาเยอะๆ ต้นไม้ต้นนี้มันจะสวยมาก มันสิงามมากพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ อ่า บ่ได้ไลฟ์สดมานี่ประมาณหลายเดือนแล้วพี่น้อง This is first time มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐ <laughs> ก็ออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าหิมะบ่ได้ออกมาเพราะหนาว ออกมาเป็นครั้งแรก หิมะเพิ่งจะลงใหม่ๆพี่น้อง ยังบ่หลายดอกอยู่ในหิ อ่า พื้นที่ก็ยังบ่เยอะปานใด แต่ว่า อ่า ก็เลยออกมา ถ่ายก่อนหิมะจะลงเยอะ <coughs> แล้วก็สิออกมากวาด ตอนนี้จื่อต้นไม้ต้นนี้ข้างหลังนี่ <coughs> เด้อพี่น้องเด้อ อีกจักหน่อยประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่มันจะ มันจะขาวโพลนเป็นคล้ายๆ เป็นหิมะจะจับเป็นก้อนเป็นก้อนพี่น้อง แล้วจะออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ ตอนนี้มันกำลังเป็นกำลังจับส่ำนี้แหละพี่น้อง กำลังส่ำนี้ เห็นไหม กำลังงามอยู่ แต่ว่าอีกจักหน่อยเวลามันลงมาเยอะๆ แล้วอันน่ะ หิมะมันก็จะจับหลายกว่านี้เป็นโงนเป็นโงนอยู่พี่น้อง งามหม้องนี้ ต้นหิมะต้นนี้ถ่ายทุกปีพี่น้อง เพราะมันงาม ใส่ซบมือก่อน มันเย็น <laughs> เย็นแท้เย็นว่าพี่น้องเอ๋ย ใส่ซบมือ ใส่ซบมือกันเด้อ เดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วก็สิเดินไกลๆให้พี่น้องเบิ่งอีกนิดหนึ่ง ตอนนี้หิมะกำลังลงพี่น้อง ลงประมาณบ่ทันโดนดอก ถ้าลงเยอะกว่านี้มันก็จะ อ่า เห็นบ่ต้นไม้อยู่ข้างหลังนี่สวย เดี๋ยวมันลงมาหลายๆก่อนมันเป็นโงนแล้วจั่งออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก ตอนนี้พอส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย อันนี้เป็นทางฮ่อมอยู่หลังบ้าน ทางย่างอยู่หลังบ้านนี่บ้านเลาอยู่หั้นเห็นบ่ เนี่ยบ้าน บ้านก็อยู่หั้น อันนี้ย่างมาประมาณครึ่ง ประมาณ เอ่อ about ten of the miles so ประมาณหนึ่งส่วนของกิโลบ้านเรานี่แหละ หนึ่งส่วนสี่กิโลบ้านเรา อันนี้อยู่หลังบ้านเป็นทางย่างพี่น้อง ทางเท้า ทางเดิน ทางเดินจากไฮเวย์ใหญ่เดี๋ยวสิย่างไป ตอนนี้หิมะมันก็ลงปรอยๆพี่น้อง ตอนนี้ได้ประมาณสาม สาม inch ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วนี่ประมาณนี้ ถ้ามันลงหลายกว่านี้ซะก่อนแล้วจะออกมาอันนั้นอีก จะออกมาถ่ายเป็นคลิปฝากพี่น้อง พอให้มันจับต้นไม้เยอะๆก่อน ให้มันเป็นโงนเป็นโงนก่อนแหม ตอนนี้มันก็พอส่ำนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่ต้น ต้นสน ต้นสนต้นไผ่เห็นบ่ มันจับส่ำนี้ อีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่มันก็จะเยอะก็หลายกว่านี้พี่น้อง เนี่ยต้นสนบักใหญ่ นี่ฟองต้นสนต้นนี้ เห็นไหม มันทนทานขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยต้นสนเนี่ย มันจะ ต้นไม้ต้นอื่นใบมันจะร่วงใช่ไหม ใบมันจะร่วงเป็นนั่นน่ะ เหลือจังห่างคือยังคือจังต้นไม้ตายนี่ แต่ว่าก็บ่แม่นบ่ตายดอกพี่น้อง นี่แต่ว่าต้นสนนี่มันยังอ่ะเขียวอยู่พี่น้องเห็นไหม มันยังเขียวอยู่มันจะบ่ตาย เห็นไหม นี่เบิ่งทางนี้ข้างนี้ต้นไม้จังห่างนี่ไร้ใบบ่มีใบพี่น้อง คือต้นไม้ตายแต่มันบ่แม่นเด้อ <laughs> เวลา spring ยาม spring spring ก็หมายความว่าฤดูใบไม้ผลิเนาะ ยาม spring ฤดูใบไม้ผลิมันก็สิอ่าแตกขึ้นมาเลยล่ะ อากาศอุ่นขึ้นมายามใดเพิ่นโอ้ยฟ้าวแตกหน่อแตกแหนงขึ้นมามันลุกปุ๊บปั๊บอีกประมาณสอง สาม สี่เดือนนี่แหละก็สิเป็นจั่งซี้อีกพี่น้องเอ๋ยอยู่มินนิโซตานี่เป็นจั่งซี้มื้อนี้นี่มีต้นไม้ต้นนี้ต้นเห็ดเด้พี่น้องมีตอเห็ดอยู่นี่เห็นไหมนี่ยังเหลือแต่ตอมันเห็ดเห็ด saddle กินได้อยู่แต่ว่าบ่ชอบบ่ชอบกินมันก็เลยบ่กิน ดอกบักใหญ่ดอกเท่ากระด้งนี่เคยถ่ายลงคลิปอยู่พี่น้อง จั่งใดสิเข้าไปแล้วหนาว หน้าข้อยแดงหมดแล้ว หน้าข้อย อุ๊ย ตาย หิมะลงคอลืมเอาฮูดขึ้นพี่น้อง โอ๊ย หิมะไหลลงคอข้อยเย็นฉ่ำเลย ลืมเอาฮูดขึ้นแหม ลืมเอาฮูดขึ้น แอะ เห็นบ่หน้าแหล่ๆจนแดงจึ่งครึ่ง ญ้อนหยัง <laughs> ญ้อนว่า ญ้อนว่ามันหนาวพี่น้อง โอ้ มีคนเข้ามา สวัสดีครับ กมลทิพย์ สวัสดีครับ คุณกมลทิพย์ สวัสดีเด้อครับ ผาแดงนางไอ สวัสดีครับ อยู่อเมริกาครับ <laughs> คุณผาแดงว่าอยู่ไหน อยู่ไสน้อว่าซั่น เอ้า แบตเตอรี่ low แล้วพี่น้อง โอ๊ย จะหมดถ่านแล้วบ่ทันได้ฮอด เท่าใด หิมะหากะลงพี่น้อง ให้มันลงหลายๆกว่านี้จะมาลงออกมาถ่าย ออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ เวลามันจับหิมะจับต้นไม้มันจะสวยมาก มันเป็นก้อนเป็นโงนแล้วมันจะสวยพี่น้อง โอ๊ย ถ่านสิหมดพอดี สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ คุณกมล สวัสดีนะครับ คุณกมลทิพย์ แล้วก็คุณฝาแดงนางไอ อืม <laughs> ฝาแดงนางไอ ฝาแดงนางไอนี่ต้องอยู่หนองหานแน่นอนเลย บ่อยู่ร้อยเอ็ดก็แม่นสกลนครเด้อ สวัสดีนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่แวะเข้ามาคุณกมลทิพย์ แล้วก็คุณฝาแดงนางไอเนาะครับ สวัสดีเด้อ สบายดี เบิ่งมือข้อยดูล่ะ ถอดส้มมือออก เอาเข้าคืนบ่ได้ <laughs> หนาว เดี๋ยวจะออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก จะกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งเด้อ จะกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งวิวก่อนอันน่ะ อ่า กลับจั่งใดล่ะพี่น้อง อยู่หม้องใดล่ะ ก่อนนั่นน่ะ อ่า ถ่านสิหมดพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณหลายๆนะครับ คุณกมลทิพย์ แล้วก็คุณฝาแดงนางไอ สวัสดีนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่แวะเข้ามา เข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่ทอมมี่ <laughs> ออกมาตากหิมะให้เบิ่ง หน้าข้อยดำๆมันแดงจึ่งครึ่งพี่น้องเอ๋ยเห็นบ่ เอากลับไปให้เบิ่งต้นไม้ต้นนั้น นี่สิออกมาถ่ายต้นไม้ต้นสนต้นนี้ให้พี่น้องเบิ่งเวลาหิมะมันลงอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่มันก็จะ เอ่อ หิมะจับเยอะๆ แล้วมันก็จะเป็นปุ่มเป็นโงนนี่สวยสวยพี่น่ะ สวยงามขนาดเดะ นี่ตอนนี้มันกำลังจับส่ำนี้พี่น้องเห็นไหม นี่กำลังส่ำนี้เดะ โอ้ยหมดถ่านก่อนซะเนาะ บ่ทันได้อำลาพาจากแล้วก็ อำลาพาจากไว้ตอนนี้เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาชมที่วิวเข้ามา คนหนึ่งสองคนก็ดีใจเด้พี่น้องเอ๋ย นี่แหละมาอยู่เมืองหนาวพี่น้อง มาอยู่เมืองหนาว หนาวฉ่ำไปเลยนะครับ นี่เห็นไหม มันจับส่ำนี้เวลาอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่มันลงมาเยอะๆแล้วมันก็สิอ่า จับเป็นปุ้นเป็นปุ้มเป็นโงน โอ๊ยหนาวหลายเว้าก็สิบ่ถูกแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่อันนี้ เนี่ยบ้านก็อยู่ตรงโน้น ทางกำลังเห็นบ่ถนนหนทางก็เป็น ทะเลหิมะไปเลยครับ เดินกลับบ้านก็หนาวหนาวหลายแล้วพี่น้องเห็นบ่ เห็นมือข้อยบ่ แดงจึ่งครึ่งมือแหล่ๆมือผู้เฒ่าเหี่ยว แดงจึ่งครึ่งพี่น้องหิมะก็เยอะ โอ้ หนาวแล้วหนาวแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวเราย่างมาแต่พู้นเดี๋ยว กลับหลังให้เบิ่งทางหลังนี่เห็นไหม นั่น ไปย่างทางนั้น เดินเข้าบ้าน อันนี้ทางหลังนี่ทางห้อมออกจากนอกบ้านนี่พี่น้อง อืมห้อมหมู่บ้าน เป็นซอยพี่น้อง ซอยนี้ก็ออกไปใส่ถนนใหญ่ Highway สิบสามว่าสิย่างออกไปย่างบ่ฮอดซ้ำ เข้ามาคือกัน อันนี้ก็เป็นนี่ต้นสนอยู่หน้าบ้านต้นนี้คือกันนี่ต้นใหญ่ๆนี่ เป็นปุ้มเป็นโงนงามขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย เวลามันออก <coughs> เวลาหิมะจับจับ มันจะเป็นปุ้มเป็นโงนสวยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ ทางลุ่มนี่ตัดมันขึ้นเพราะว่ามันปกลงมาอั่น มันเข้าอันน่ะโรงรถบ่ได้แหมเพราะบะง่ามันนั่นน่ะ เป็นแหว่งๆอยู่หั้นเพราะว่าง่ามันนั่นน่ะมาปกเนาะพี่น้อง ง่ามันมาปก <chuckles> มันออกมาเห็นว่ามัน ตัวเทิงๆมันกายๆออกมาหลายเติบ ที่จริงมันต้องเป็นแบบนั้นแหมเป็นแบบไอ้นี่ เป็นแบบต้นนั่นนี่ต้นมัน เอาไปไสล่ะนี่เดี๋ยว ถ่ายไปก็เดี๋ยวจะเห็น ที่จริงมันจะเป็นแบบนั่นไหมนี่แบบ โอ้ย เดี๋ยวเอาไปทางพี่จั่งสิเห็นคัก ที่จริงมันต้องเป็นจั่งซี้พี่น้อง เนี่ย ไปทางนั้นเด้อนี่ ที่จริงมันต้องเป็นต้นต่ำๆเป็นต้นแบบนี้เวลาหิมะลงมา ท่วมมันน่ะ <coughs> ท่วมตีนมันแม่นบ่ล่ะ ท่วมตีนต้นไม้ แล้วก็จับเป็นโงนเป็นโงนขึ้นไปนี่จะสวยขนาดเลยพี่น้อง สิงามขนาดเลยพี่น้อง แต่ว่าต้นอยู่หน้าบ้านของผมนี่มันเป็นจั่งซี้ ก่อนเพิ่นสิ อั่น <coughs> ต้นนี้ก็ตัดขึ้นนี่เห็นบ่ต้นสนต้นนี้ เพราะว่ามันลงคุม อั่น พื้นที่มาปลูกดอกไม้อยู่ทางลุ่มเนาะ เนี่ยต้นนี้เนี่ยมันเป็นแหว่งอยู่หั้นแม่นบ่ล่ะ ที่จริง ที่จริงมันก็คุมดินน่ะสมัยแต่กี้น่ะ ตัดง่ามันออกเทื่อละนิดเทื่อละน้อยแต่ละปีนี่ตัดขึ้นตัดขึ้น แต่หม้องแหว่งๆนี่เห็น เห็นไหม เห็นบ่ตัวแหว่งๆนี่พี่น้อง เห็นแหว่งๆนี่ พอมันเข้าไปคุมทาง อั่น โรงรถแหม ก็เลยตัดออกเป็นแหว่งๆจั่งซั้นมันก็เลยบ่เป็นตาเบิ่ง <laughs> ถ้าถ่ายขึ้นไปสูงมันก็งามอยู่เดะ เวลาหิมะลงมาใส่ มันก็เป็นปุ้มเป็นโงนสวยขนาดเดะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็เป็นแหว่งๆจั่งซั้นบ่น่าอยู่ บ่น่าดูเลย แต่ว่าก็ต้องตัดออก ว่าสิตัดถิ้มก็เสียดายเดะ เสียดายมันแหม มันยังสวยอยู่ แต่ว่ามันก็คุมเข้าไปหลังคา หลังคาโรงรถพี่น้องเอ๋ย ก็เลยได้ตัดออกเป็นแหว่งๆจั่งซี้ล่ะ ตาอิโตน <laughs> แต่กี้นี่คุมงาม บัดนี้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ง่ามันแทงขึ้นไปทางหลัง หลังคา เอ่อ โรงรถแหม มันก็เฮ็ดให้ มันเฮ็ดให้อั่นน่ะ แล้วใบมันขูลงไปรัง รังริน มันก็ไปกองอาญะอยู่หั้นพี่น้องเอ๋ย รังรินก็สิพังญ้อนก็เลยต้องได้ตัด ก็เป็นจั่งซี้ <laughs> มันก็เลยเป็นแหว่งๆพี่น้อง แต่ว่าเวลาหิมะลงมาใส่มันก็สวยอยู่ ล่ะครับ สวัสดีเด้อครับ ขอลงไลฟ์ก่อนนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามายามเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ คุณกมลทิพย์ สวัสดีเด้อครับ สบายดีเด้อ คุณฟ้าแดงนางไอเหมือนกันครับ สบายดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บาย อุ๊ย ปิดจั่งใด ปิดคือว่าปิ้นไปจั่งซั้น โอ๊ย พี่น้องเอ๋ย ข้อยก็เฮ็ดไปโลโลเลเล ลืมว่ามอดอยู่หม้องใด <laughs> อา บ่ได้ไลฟ์โดนเติบแล้วพี่น้องเอ๋ย ก็เลยลืม หวัดดีครับ